กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ADSV กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำ reaction concept เออ Twice เอ่อ concept ของ NAYEON นะครับผมเพลง Eyes Wide Open นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมเนื่องจากผม late มาเจ็ดนาทีแล้วนะมาคุณผู้ชมโคตรสวยตายครับผมตายตาย เรโทรแนวเรโทรนะครับผมขาวดำเหมาะกับป้านามากแต่ผมต้องต้องเสียงเบานิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวคนด้านล่างด่าผม I can't stop me ครับผมโอ้โหแค่คอนเซปต์ยังขนาดนี้เพลงจริงจะขนาดไหนครับคุณผู้ชมนะก็อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของป้านานะผมสวยมากเข้ากับป้านามากนะครับผมชุดชุดสีดำนะเป็นอะไรที่แบบเข้ากับป้านาสุดตั้งแต่แฟนซีแล้วทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นของจองยอนนะครับผมน่าจะนะโอเคก็คุณผู้ชมก็อาจจะได้เห็นผม react ของจองยอนด้วยพรุ่งนี้นะผมผมจะทำ react ของทุกคนนะโอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบายคลิปนี้สั้นนิดนึงนะ